สวัสดีค่ะ เที่ยงบันเทิงวันนี้
มะนาวสอนศิลป์และ honethanakorn ร่วมงานแถลงข่าวกิจกรรมปิดเพื่อเปลี่ยนปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน หกสิบ plus Earth Hour สองพันสิบห้า งานนี้มะนาวและโหนยังมาเชิญชวนแฟนๆเที่ยงบันเทิงร่วมกิจกรรมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ที่จะมีการรวมตัวปั่นจักรยานรณรงค์จากสวนลุมพินีมาที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยออกจากจุดสตาร์ทที่สวนลุมในเวลา สิบหก นาฬิกาและในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีก็จะมีการปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงพร้อมกันทั่วโลกค่ะ
กิจกรรมปิดเพื่อเปลี่ยน
ใช่ค่ะ sixty plus Earth Hour นั่นเองนะคะ ก็รวมกันหลาย ๆ ประเทศนะคะเพื่อเปลี่ยนโลกใบนี้เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ครับ
ปิดทั้งวันก็ได้นะ
ก็ได้นะผมก็ปิดทั้งวันอยู่แล้วเพราะบ้านเพิ่งโดนตัดไฟไปฮะ
น่ะ เพราะอะไรคะ นั่นไง
ผมขอแค่บ้านคนละหนึ่งดวง
ใช่
ไฟไหนที่ไม่ได้ใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเสาร์นี้นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งนะฮะร่วมกันปิดไฟหนึ่งชั่วโมงปิดเพื่อเปลี่ยนนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ